ก็โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะแม่ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับเกม Nikke นะครับผมกับเนื้อเรื่องในด่านหน้าของเรากันต่อ ก็ชื่อตอนก็คือหน้ากากแฟนธ่อมลึกลับนะครับผมจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่า สถานที่คือน่าจะเป็นร้านเสื้อผ้านะจำไม่ผิดอลิซอยู่หรือเปล่านะ ไม่ได้ยินเสียงใครเลยแฮะ นี่มีใครอยู่ อ้าว เกิดอะไรขึ้น มีคนตกลงจากเพดานอ้าวเฮ้ย ฮะ <laughs> ใครเนี่ย แย่ละมีคนอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย <laughs> เธอเจ๊เองแล้วเนี่ย ผม ข้ามไปถึงเลยฮะ ฮะแฟนธ่อมเหรอ นี่นาย ฮะ แฟนธ่อมได้เช็คดูว่าหน้ากากยังอยู่บนหน้าหรือเปล่า เฮ้ย <coughs> ไม่เจอกันนานเลยนะ โจรไร้เงามาแล้ว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะโจรไร้เงา แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่นะฮะ ฉันอยากทำแบบนั้นเหมือนกันนั่นแหละ ฉันก็มาหาคนที่นี่นะสิ จริงเหรอ นายมาหาเจ้าของร้านนี้ใช่ไหม ก็ใช่นะ แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่นะฮะแฟนธ่อม ถ้านายกับเจ้าของร้านรู้จักกันอ่ะ ฉันคงบอกไม่ได้หรอกนะ เอ้า นี่เธอคงไม่ได้มาขโมยของอะไรหรอกใช่ไหม นี่นายรู้ได้ยังไงอะอ้าว เฮ้ยตายแล้วนะ นายร่วมมือกับวายร้ายเหรอ ที่เป็นเจ้าของร้านนี้น่ะ วายร้าย เจ้าของร้านที่นี่นะเจ้าของร้านที่นี่เนี่ยนะเป็นวายร้ายอ่ะ คุณรูปร่างเนี่ยน่าจะเป็นวายร้าย ใช่แล้ว เป็นคนที่ชั่วแล้วถูกไปแล้วล่ะ เขาเป็นของล้ำค่าอันเป็นรัก ไปจากผู้อะไร แล้วเอาไปซ่อนไว้ในร้านเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้านี่นะ ถูกต้อง เดี๋ยว คนเธอพูดถึงน่ะใช่ Nikke หรือเปล่า ก็ต้องไม่ใช่อะสิเป็นมนุษย์ต่างหากเรา นี่แฟนธ่อมเธอรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะฮะ ก็รู้อยู่แล้วสิ เราอยู่ที่ด่าน เก็ตยังครับ <laughs> ใครไม่เก็ตนี่ได้หน้าเขาไม่มีมนุษย์อยู่นะมีแค่ Nikke แล้วผมกับผู้บัญชาการที่เป็นมนุษย์อยู่แค่คนเดียวเท่านั้น แล้วทั้งคู่ต่างก็ดูดีนะว่า ไม่มีทางที่มนุษย์จะมาเปิดร้านที่นี่แน่ๆเนี่ย ก็จริงแฮะ ฉันผิดเองแหละมาผิดทีแล้วมาผิดคนละโยชน์เลย <laughs> ถ้างั้นคงอยู่ที่อาร์คแน่นอนนะผม และอาร์คก็ไม่รู้ว่ามีร้านเสื้อผ้ากี่ที่ด้วยนะผม คือที่ที่มันดูคล้ายกับร้านเสื้อผ้า ที่นั่งไปมีตั้งมากเลยล่ะ บ้าจริงจะต้อง อ้าว เฮ้ยใครมา อ้าวคุณกระต่าย อ้าวว่าไงอลิซอลิซเองตกใจหมดเลยเนอะ ว่าไงคะ มาทำอะไรที่นี่เหรอคะเนี่ย อืม เอ๊ะแล้วคนนี้ใครเหรอคะเนี่ย ฉันเป็น อ๋อเป็นเพื่อนที่เตรียมตัวไปงานเต้นรำสวมหน้ากากนะก็ใช่แล้ว นี่นาย ว้าว งานเต้นรำสวมหน้ากากเหรอคะสุดยอดไปเลย ก็สงสัยอยู่แล้วว่าหน้ากากน่ะ หน้ากากสุดเจ๋งที่คุณใส่อยู่นะคืออะไร มันแบบนี้เองสินะ เออก็ตามนั้นแหละนะ เธอคิดว่าหน้ากากนี้น่ะเจ๋งเหรอ ค่ะสุดยอดไปเลย ทำเองเหรอคะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ให้เรียกว่าอะไรดีล่ะคะ เออ ไม่รู้สิ เธอ เธอเรียกฉันว่า หน้ากากโจรไร้เงาก็ได้นะโอ้โหนึกว่าจะไปประกวดเดอะแมส <laughs> หน้ากากโจรไร้เงานะ หน้ากากโจรไร้เงาเหรอคะ งั้นขอเรียกคุณว่าคุณหน้ากากโจรไร้เงาได้ไหมคะ ก็แค่เติมคุณเข้าไปเองนะได้สิ แต่ห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ อืมทำไมล่ะคะ ทำไมคนถึงต้องอยากเก็บเรื่องที่สุดยอดขนาดนี้ไว้เป็นความลับด้วยล่ะคะ เออผมว่าตาแฟนธ่อมนี่สวยดีนะมีตาสองสีด้วย ก็เพราะว่ามันสุดยอดมากไงล่ะ เหตุผลอะไรวะเนี่ยเอ๊ะ ใช่ละ เพราะว่าโจรไร้เงาน่ะเจ๋งมากๆถ้าคนอื่นรู้เข้านะ ทุกคนอ่ะคงอยากสวมหน้ากากแบบนี้แน่ๆเลยล่ะ งั้นน่ะ ถึงจะอยากเก็บไว้เป็นความลับไงล่ะ เหตุผลอย่างนี้เนี่ยนะ <laughs> อย่างนี้นี่เอง คุณต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับสินะคะ เพราะมันเจ๋งนี่เองค่ะ ใช่แล้วล่ะ ภูมิใจไม่ได้หรอกเด็กสำเร็จอ่ะ เพราะงั้นน่ะเธอช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับได้ไหม แน่นอนค่ะ <laughs> ฉันจะรักษาความลับให้ อย่างดีเลยล่ะค่ะคุณหน้ากากโจรไร้เงา ขอบใจมากนะ คุณหน้ากากโจรไร้เงาคะ ขอฉันไปงานเต้นรำสวมหน้ากากด้วยได้ไหมคะอ้าวเวรครับ ฉันอยากใส่หน้ากากเท่ๆแบบคุณบ้างอ่ะ แล้วก็ไปเที่ยวเล่นกับคุณค่ะ เธอเป็นเด็กนะเธอเป็นเด็ก <laughs> โทษทีนะแต่ว่าคงไม่ได้หรอก เธอน่ะต้องรับคำเชิญก่อนถึงจะเข้าร่วมงานได้นะ ฉันเป็นคนที่ไม่รับเชิญไม่ได้หรอกนะ อย่างนั้นเหรอคะ น่าเสียดายจังเลยค่ะ ไว้ครั้งหน้าน่ะ ไว้ครั้งหน้าก็แล้วกันนะ ฉันจะกลับมาจากงานเต้นรำสวมหน้ากาก เองดูบ้างน่ะ เราจะได้ไปด้วยกันไงล่ะ จริงเหรอคะ สัญญาเลย โอเคค่ะ ไปเราจะไปด้วยกันนะคะ สัญญากับเด็กไปเถอะนะ งั้นก็ตามนั้นนะเอาละฉันต้องไปแล้วล่ะ ไปเจอกันคราวหน้านะ ดูแลตัวเองดีดูแลตัวเองให้ดีนะ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ แฟนธ่อมกระโดดกลับขึ้นไปบนเพดาน ไม่ออกทางประตูดีๆวะ ว้าวเห็นคนเมื่อกี้ไหมคะคุณกระต่าย เธอหายเข้าไปบนเพดานแล้วค่ะ อืม ยังไงโจรนะสิ เธอเป็นโจรและเงาจริงด้วยค่ะ ถ้าทางเธอเป็นแบบนั้นจริงๆนะว่าไหมล่ะ ฉันอยากทำหน้ากากของตัวเองจังเลยค่ะ ครั้งหน้าที่ต้องเจอกันน่ะ ฉันได้ไปงานกับเธอได้น่ะ คุณอยากมาทำด้วยกันไหมคะ เอาสิทำหน้ากากด้วยกันเถอะนะ ก็เป็นไงครับมองกันเรื่อง หน้ากากแฟนธ่อมลึกลับไม่ลึกลับเลยนะผมก็ เป็นคนเซ่อๆ หลอกเด็กอีกต่างหาก ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ